สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรคเตอร์นะคะ ขายรถแทรคเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ ในการรีวิวรถสวยๆนะคะ วันนี้เป็นคิวของ คูโบต้า MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ห้าสิบห้า แรงม้าค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวกันเลยค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี หกหนึ่ง ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะคะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มาพร้อมใบด้านหน้าอย่างที่เห็นเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมผานหลังนะ ทางร้านเราให้เป็นผานใหม่ค่ะ ใหม่แกะกล่องเลย เป็นผาน เจ็ดคูณยี่สิบสี่ ค่ะ ยี่ห้อ CMT นะ ของใหม่นะคะ ย้ำว่าของใหม่ ทางร้านเราก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ ในส่วนของผาน เครื่องอะไรต่างๆใช้งานได้ตามปกติเลย ขอบอกว่าวันคันนี้นะคะ เออใช้งานได้ตามปกติดีเยี่ยมเลย สภาพเดิมทุกจุดค่ะ ไม่ได้ผ่านการรื้อซ่อมทำแกะ สีสันเดิมๆทุกจุดนะคะ ทางร้านเราเน้นขายรถเดิมๆนะ นี่เราให้ดูในส่วนของล้อยางค่ะ กระทะล้ออะไรต่างๆ เดิมๆนะคะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ ระบบอะไรต่างๆใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ซิลไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะคะ สตาร์ทติดง่ายค่ะ ตามปกติเลยคันนี้สวยมากๆ ระบบ พี โอ ด้านหลังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฮดรอลิกหรือระบบ พี โอ นะคะ ใช้งานได้อย่างรวดเร็วค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับ เอ็ม ยู คันนี้จากทางร้านเรา ไมล์ของคันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบสอง ชั่วโมงการทำงานค่ะ สี่ร้อยสามสิบสอง ชั่วโมงการทำงานเท่านั้น เราจะซูมไปด้วย เราจะพูดไปด้วยนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรีทั่วไทย ราคาต่อรองกันได้นะคะ ราคาคุยกันได้ค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เราจะมีการขับรีวิวเรียกน้ำย่อยเล็กน้อยนะคะ น้อง เอ่อ อาจจะขับไม่คล่องเท่าไหร่นะคะ อยู่ในช่วง ช่วงฝึกงานนะคะ นี่เราได้น้องมาช่วยขับนะคะ อาจจะดูเงื้อเงื้อๆหน่อยๆ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ มือใหม่หัดขับค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขือนะคะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะมาชมแล้วก็มาขับรถของจริงที่ร้านได้ค่ะ ส่วนท่านใดที่รู้สึกว่าไกลไกลเกินไปเนาะ สามารถที่จะเอ่อโอนมัดจำมาจองกันได้นะคะ หนึ่งถึงสองหมื่น ส่วนที่เหลือก็เก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถค่ะ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวกันเลยค่ะ น้องอาจจะดูไม่คล่องนิดหน่อยนะคะ ขออภัยอีกทีนะคะ ถ้าท่านใดอยากได้รูปหรือคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถขอกันมาได้ค่ะ Facebook แล้วก็ YouTube พิมพ์ไปใน YouTube แล้วก็ Facebook เลยนะคะ ว่องวรทิพย์แทรคเตอร์ค่ะ จะขึ้นทุกช่องทางเลยนะคะ อ่า ให้ชมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะวนอีกรอบนะคะ เพิ่มความไวขึ้นนะคะ สวยๆนะคะ สภาพเดิมๆ เน้นเดิมๆเลย เดิมทุกจุดนะคะ เอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ สำหรับคันนี้ ล้อตัวเก่าล้อกันนะคะ มาพร้อมใบกันหน้านะคะ ยางใหม่ค่ะ เล่มทะเบียนพร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ชมประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ